ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง Stay in Style นะครับนานมาแล้วครับที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ของคนที่ไปเรียนประเทศจีนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สถานการณ์ณปัจจุบันว่าคนที่เรียนที่จีนแล้วเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันครับ ในช่วงประมาณมกราคมนะครับหลายๆคนก็ทำการกลับมาบ้านเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของฟั่งหานเจ้าหรือว่าเป็นช่วงที่เราปิดเทอมนะครับเราไม่คิดไม่ฝันว่าการกลับมาบ้านครั้งนั้นนะครับก็จะเป็นการกลับมายาวอยู่ด้วยกัน 9 เดือนแล้วนะฮะในตอนนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่าวีซ่าของนักศึกษาต่างชาติที่ได้เดินทางออกจากประเทศจีนถูกทำการยกเลิกไปทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นแหละแล้วทางประเทศจีนแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ทำการ สอน ในรูปแบบของการสอนออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูเพื่อนคนจีนนะครับหรือว่าในตัวเราเองนะครับทุกคนอยู่บ้านใครบ้านมันครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงนั้นมันเนื่องด้วยสถานการณ์แล้วก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับการเรียนออนไลน์มันจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นนะครับบางคนก็อยู่ที่บ้านก็มีเสียงแล้วก็บรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่มันรบเร้านะครับมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะครับมาถึงในช่วงของ ปิดเทอมฤดูร้อนนะครับก็คือในช่วงของเดือนประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเพื่อนๆชาวจีนหลายๆคนนะครับก็เริ่มทยอยกลับมายังมหาวิทยาลัยของตัวเองนะครับหลายๆคนก็คงจะได้เห็นภาพและก็บรรยากาศนะครับจากเว็บไซต์สำนักข่าวต่างๆนะครับที่ได้แชร์บรรยากาศว่านักศึกษาจีนก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสำหรับในเทอมนี้นะครับในเดือนกันยายนก็ทำการเปิดการเรียนการสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเปิดการเรียนแบบเกือบ 100% นะครับเต็มรูปแบบเหมือนเสมือนสมัยที่ยังไม่เกิดโควิดนะครับเพื่อนๆคนจีนหรือว่าเพื่อนชาวต่างชาติที่ยังอยู่ประเทศจีนก็เข้าไปเรียนเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีมาตรการในการป้องกันโควิดแตกต่างกันไปอย่างเช่นใส่แมสขณะนั่งเรียนนะหรือว่า ใครป่วยหรือว่าใครไม่สบายให้แจ้งคุณครูสามารถลาได้เลยนะแบบนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ผมได้ยกตัวอย่างความรู้สึกนะครับจากน้องๆที่ไปคอมเมนต์ในเพจ China Story นะครับไม่ใช่เพจผมนะ <laughs> ผมขอหยิบยกมานะครับว่าตอนนี้น้องๆหลายๆคนรู้สึกยังไงนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับน้องบอกว่า อยากกลับมากเพราะว่าข้าวของอยู่ที่นั่นค่ะจะให้คนไปขนส่งกลับมาก็ลำบาก เพราะมีทั้งกล้องถ่ายรูปเสื้อผ้าหนังสือของต่างๆและไหนจะเรื่อง เอกสารคือวุ่นวายมากค่ะถ้าได้กลับก็จะดีมากค่ะต้นปีหน้าก็ได้แต่ขอให้ได้กลับเดือดร้อนจริงๆค่ะ โอเคลองมาดูคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์นี้บอกเลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่มาจาก ความคิดส่วนบุคคลนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับน้องบอกว่า เหมือนชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนต่อดูล่องลอยมหาลัยไม่สนใจไม่ส่งข่าวอะไรต้องคอยตามเองตลอดอยากทำอะไรก็ทำไม่สนใจความรู้สึกเด็กอยากตัดเงินก็ตัดไม่บอกอะไรสักอย่างที่สิทธิ์ก็อยากให้ทำแต่เรื่องกลับไปจีนนั้นไม่มีความคืบหน้าเลยเหมือนถูกทิ้งไว้กลางเกาะค่ะอันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ มาอ่านอีกหนึ่งคอมเมนต์ดีกว่านะ หดหู่มากเลยค่ะเครียดมากถ้าพี่ช่วยได้ก็ขอให้ช่วยพวกเราได้กลับจีนด้วยนะคะขอบคุณจากใจเลยค่ะอันนี้หมายถึงในกลุ่มนะครับพี่China Story นะครับในเพจ China Story นะครับก็เพราะสถานการณ์แบบนี้แหละครับทำให้เราไม่สามารถรอคอยได้ว่าเราจะกลับไปในประเทศจีนเมื่อไหร่นะครับสำหรับน้องๆบางคนเนี่ยก็ได้รับอีเมลครับผมขอหยิบตัวอย่างอีเมลนั้นนะครับจากน้องที่ไป โพสต์ในกลุ่ม Thai CSC นะครับซึ่งน้องคนนี้นะครับก็ได้ทำการแชร์นะครับอีเมลที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยนะครับในเนื้อหาหลักใหญ่ใจความเนี่ยก็จะบอกว่าขอโทษด้วยนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ขอเลื่อนระยะเวลาที่ให้กลับไปยังมหาวิทยาลัยเป็นช่วงปีหน้าก็คือปี 2021 นะครับอันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยของน้องคนนี้นะครับแต่ว่าบางมหาวิทยาลัยก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรประกาศก็ยังไม่ประกาศนะครับมีเพียงคำพูดว่าน่าจะได้กลับเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้พวกเราก็ได้แต่รอรอรอนะครับแล้วสุดท้ายก็คือก็ยังไม่รู้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้กลับไปเมื่อไหร่รอรัฐบาลจีนอนุญาตว่าเมืองของเรานั้นจะได้กลับเมื่อไหร่ เนื่องด้วยพวกเรื่องราวเหล่านี้แหละทำให้น้องๆหลายคนมีความกดดันนะครับแล้วก็มีความเครียดด้วยก็เลยทำให้มี น้องๆนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นน้องๆตัวแทนนะครับพวกเรานะครับได้ทำการรวมตัวกันขึ้นมานะครับซึ่งใช้ชื่อว่า กลุ่มร้องขอเปิดวีซ่านักเรียนจีนนะครับรวมตัวกันขึ้นมาไม่นานครับเมื่อช่วงกันยายนที่ผ่านมาเป็นตัวแทนพวกเราเพื่อไปยื่นหนังสือให้กับกระทรวงต่างประเทศเพื่อไปเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องราวที่จะอนุมัติให้พวกเราได้กลับไปประเทศจีนก็จะต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลจีนเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็จะต้องรอต่อไปและหวังว่าเราจะได้ข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับสำหรับประเด็นต่อมาซึ่งเป็นประเด็นที่วันนี้ทำให้ผมอัดคลิปขึ้นมาเลยนะครับมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากกระทรวงต่างประเทศของประเทศจีนนะครับเพจ China Story ได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ทำการแปะตัวนี้นะครับในสไลด์ก็สามารถเข้าไปอ่านได้หรือจะเข้าไปดูในเพจ China Story หรือว่าใครได้ภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับซึ่งสรุปนะครับสรุปง่ายๆนะในเพจนี้ได้ทำการแปลว่า วีซ่าจีน นะครับคนต่างชาติที่ถือวีซ่าจีน3ประเภทสามารถเข้าประเทศได้ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดที่ใน ช่วงวันที่ 26 มีนาคมปีนี้นะครับ 2020 ได้ทำการระงับวีซ่าของชาวต่างชาติทุกประเภทแต่ว่าตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนนะครับของวันที่ 28 กันยายนปีนี้นะครับ 2020 นะครับอนุญาตให้ชาวต่างชาติที่ถือวีซ่า 3 ประเภทสามารถเข้าประเทศจีนได้ได้แก่วีซ่าประเภททำงานธุรกิจส่วนตัวและครอบครัวนะครับสามารถเข้าไปยังประเทศจีนได้นะครับและที่สำคัญครับไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่รวมวีซ่าของนักศึกษาและนักเรียนนะครับพวกเราก็จะต้องรอต่อไปนะครับรอประกาศอย่างเป็นทางการแบบนี้นะครับ และสำหรับน้องๆที่เพิ่งได้รับทุนในปีนี้แล้วก็ยังไม่ได้กลับประเทศจีนนะครับน้องๆก็จะต้องรอเหมือนกันนะครับรออะไร 1 รอรัฐบาลประกาศนะครับเหมือนกับพวกพี่เนี่ยแหละที่รอกลับเมืองจีนนะครับอย่างที่2ก็คือรอเอกสารเพื่อกลับไปดำเนินการนะครับนั่นก็คือใบ admission notice แล้วก็ใบ JW นะครับเพื่อไปทำวีซ่าชั่วคราวประเภท X1 นะครับรอเขาส่งมาที่บ้านน้องน้องก็สามารถนำเอกสารเหล่านี้แหละเข้าไปดำเนินการทำวีซ่าได้เพื่อเข้าประเทศจีนเป็นนักศึกษาในครั้งแรกนะครับพอหลังที่น้องๆได้เข้าไปประเทศจีนแล้วเขาก็จะทำการเปลี่ยนวีซ่าใหม่ภายใน30วันนะครับแต่มาตรการในอนาคตจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับมาถึงเรื่องสุดท้ายที่อยากจะบอกให้กับน้องๆนะครับจากที่พี่เคยทำคลิปไว้นะครับเรื่องของขั้นตอนการสมัครทุนหรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ การสมัครทุนนะครับ ก็ยึดขั้นตอนการสมัครทุนตัวนั้นแหละเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจุบันมีสถานการณ์โควิด มาอีกนะครับทำให้บางมหาวิทยาลัยแล้วก็มาตรการของการรับทุนมีข้อแม้มีหลักฐานที่จะต้องแนบเพิ่มเติมนะครับ บางมหาวิทยาลัยก็อยากจะได้ผลการสอบ SSK เพิ่มเติม บางมหาวิทยาลัยขอผลการรับรองความประพฤตินะครับ ว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรจาก หน่วยตำรวจนะครับ ซึ่งหลักฐานเหล่านี้นะครับในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ น้องๆก็จะต้องไปดูนะครับในแต่ละปีนะครับ อัปเดตเป็นรายปีต่อปีนะครับ แต่เอกสารพื้นฐานแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งช่วงที่เขารับสมัครทุนนั่นก็คือช่วงต้นปีนะครับ ประมาณเดือนมกรากุมภาก็จะได้เห็นประกาศของมหาวิทยาลัยนั้นแล้วล่ะว่าต้องการเอกสารหลักฐานอะไรนะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับณเดือนกันยายนปี 2020 ให้กับน้องๆได้รู้กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แชร์ให้กับผู้ปกครอง หรือว่ากดไลค์แล้วก็กดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะกลับเมืองจีนนะครับ ได้กลับประเทศจีนในเร็ววันสำหรับน้องๆที่อยากได้ทุนนะครับ ก็ขอให้ได้ทุนนะครับ อย่างที่ตัวเองต้องการสมใจนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ใจเจียน